สวัสดีครับ รายงานตัวหน่อยครับอยู่ที่ไหนยังไงรายงานตัวกันด้วยครับ วันนี้เดี๋ยวผมพามาเที่ยวทุ่งนามือปราบ มีรองเท้าแตะป่ะครับผมอยู่รองเท้าแตะนะ สวัสดีครับสวัสดีสุภูทุกคนครับตอนนี้ตอนนี้นั่งอยู่ ออฟฟิศครับ <laughs> รายงานตัวกันด้วยครับอยู่ที่ไหนยังไงรายงานตัวด้วยครับผมตอนนี้อยู่ที่ทุ่งนามือปราบครับผม กับวันว่างวันเสาร์สบายๆเพิ่งเสร็จสิ้นจากภารกิจมา เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะมาหากับแก้มงูน้ำตอดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผมสเตฟานควยเสียกรายงานตัวครับ ไปนะ ยืมก่อน นั่งยองยออยู่บนต่อข้างหัวคันนา ศอกข้างเข่ามือคีบกอกยา นั่นคือท่าประจำของพ่อ สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ในบรรยากาศของทุ่งนามือปราบครับตอนนี้กำลังจะมา หากับแก้มงูน้ำตอดครับเดี๋ยวกำลังเดี๋ยวสักครู่นะผมเอาในการหว่านแหลงหาปลามาให้ทุกท่านได้ชมนะครับ หญ้าเขียวทงหน้าเขียวขจี วิถีชีวิตของอีสานบ้านเฮานี่แหละครับในน้ำมีปลาในน้ำเต่าคนอีสานบ้านเฮาฮักแพงกันไว้คือจังปั่นข้าวเหนียวหนึ่งไม้อย่าได้แพ้แตกม่างคือน้ำถือข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยอยู่ไสครับอยู่ไสครับอากาศดีดีครับตอนนี้ครับผมอยู่ทุ่งนามือปราบครับตอนนี้ครับกำลังจะ จะลงหว่านแหหาปลานะครับอยู่ที่ทุ่งนามือปราบจะจังหวัดอุบลราชธานีไผว่าเมืองอุบลแรงสิจูนแขนเนาะไปเบิง ต้นเทียนใหญ่โจโกมันสีแรงใด ไผว่าเมืองอุบลเศร้าเศร้าเศร้าสิผ้าไปเบิง น้ำมูลไหลโจโกกมันสีแห้งได้จังใด พี่น้องครับยินดีต้อนรับสู่จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดที่เห็นตะวันก่อนไผในสยามราชธานีเดียวของแผ่นดินสยามบ้านเฮา ผมถ่ายทอดสดจากจังหวัดอุบลราชธานีส่งต่อให้ทุกท่านที่อยู่ทั่วโลกนะครับตอนนี้ ผมกำลังจะหากับแก้มงูน้ำตอดนะครับบรรยากาศวันหยุดพักผ่อนเพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจคดีสำคัญที่ไม่อาจเล่าสู่ฟังได้ นะครับก็ผมก็นี่แหละครับธรรมชาติของนักสืบครับ ผมมันก็เหมือนกับเสือครับเวลาล่าพร้อมที่จะตะคุบอยู่ตลอดเวลานะฮะ บางวันผมก็อยู่ทุ่งนาแต่บางวันผมก็ออกไปจับโจร ผมสร้างประโยชน์ผมก็ไม่ได้สร้างปัญหาว่างเว้นจากภารกิจผมก็มาค้าขายมาให้ความสุขกับชาวบ้านและกับประชาชนอันเป็นที่รักของผมนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกท่านผมก็อายกำลังสิไปใส่เห็ดเด้อน้องเด้อใส่เบ็ดเด้อนี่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 ทุ่งเข่าเสียว อ่า ลมพัดปิวไผ่ ปิวสวัยยามไผ่ลู่ลม ทุ่งนาหน้าฝนโชยกลิ่นคนต้ม เธอเท้าในลม น้ำ สวัสดีครับสวัสดีน้องๆทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่สตูลนะฮะ ผมคนบ้านเดียวกับเนนคำครับอำเภอพิบูลครับ ผมจะเล่าให้ฟังเลยเนนคำกับผมนี่ครับก็มี จริงๆแล้วคดีเนนคำผมก็มีส่วนในการเปิดเกมนะฮะต้องเข้าไปดูผลงานใน YouTube นะครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีคนชัยนาทนะครับ สวัสดีจังหวัดสุรินทร์จังหวัดศรีสะเกษนะครับห้วยขวางพิษณุโลก นราธิวาส สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านยังอยู่ นอนเซิ่งกันอยู่แมนบอพวกสูเออวันพระหามขาของเด้อสิบอกให้ ฟังเพลงวะครับสิร้องมารำสู่ฟัง โอ้คนดีรู้ไหม ใครจะบ้า รักน้องอย่าดังชีวิตมาผิดหวัง เจ้าไปคบเศรษฐีคนมีตัง ลืมความหลังสองเรา เคยเว้า กัน สวัสดีครับสิงคโปร์ครับผลสวัสดีครับอำนาจเจริญสวัสดีครับภูเก็ตสวัสดีครับวรวิทย์ขันแก้วสวัสดีครับฝนตกเลยครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับตอนนี้สวัสดีระยองครับได้ยินเห็นครับชลบุรีอยากเพียวเห็นครับสวัสดีครับแบ็กอุบลสวัสดีน้องแบ็กอุบลครับ เออสวัสดีครับธีรพลเออสวัสดีจะพี่น้องอยู่โปรตุเกสครับฝากความคิดถึงโรนัลโดด้วยนะครับเออสวัสดีฮอดคืนฮอดพอลุงนะครับโอบามานะครับเด้อพอลุงโอบามาและฝากสวัสดีน้องเคยหล่าเอ่อคิมจองอึนน้ำเด้อครับเด้อ <laughs> เออเชียงใหม่ครับสวัสดีครับบอยเทพทองนะครับเชียงใหม่ ครับม่วนปะครับเออบ่ม่วนกับฟังเด้อใครก็เหี่ยวเสียงผมนี่ใครก็เหี่ยวใส่สังกะสีเด้อผมจะบอกให้ <laughs> เดี๋ยวมือแรกยังน้อยนะครับกำลังฉีหวานแหหาปลาครับเนี่ยธรรมชาติทุ่งนามือปราบครับหนึ่งเดียวของจังหวัดอุบลราชธานี อ่า จังหวัดที่เห็นธรรมชาติและก็หนูหนูหนูมาถ่ายลุงหน่อยนะเว้ย จับ อ่านี่เด้อ จับอ่าเออ มาเดี๋ยวนะ มาครับสวัสดีครับเดี๋ยวพาเชื่อดูธรรมชาติให้มันเห็นลุงเลยเด้อย่างซาซาถือจะชัดเออ อ่านิ่งๆก่อน อ่าตรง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 ๆหันมาอ่า อ่าสวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับตอนนี้อยู่ในบรรยากาศของธรรมชาติทุ่งนามือปราบนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งผมจะเอาลงหาหว่านแหหาปลานะครับ ผมเป็นคนที่ชอบอยู่กับชีวิตบรรยากาศแบบท้องทุ่งนา ท้องทุ่งนะฮะท้องทุ่งท้องทุ่งนาบรรยากาศของ ธรรมชาตินะครับเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งของชีวิตนะครับอ่า พี่น้องเอ้ย
อยู่ทางไหนมันมีหมองนางแหละ
ฮะ
นั่งไปทาง
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย จ่าแบงค์ครับสวัสดีครับจ่าแบงค์ภาคห้าเชียงใหม่ สวัสดีครับชุมพรนะครับเห็นหมดครับเห็นหมดครับเน็ตเร็วนะครับ อ่าสวัสดีทุกท่านครับวันนี้แล้วครับผมกำลังจะไปแล้วครับเอาแหไปแล้วครับ มาก่อนครับ พี่น้องครับ หักแพงกันไว้เด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้บ้านเมืองเฮามันเป็นจังซี่ อยู่ที่ความสามัคคีของพวกเราเท่านั้นนะครับที่จะทำให้สังคมไทยเรามีความสุขครับ อย่าไปคิดอย่างหลายระบบเฮาบ่สามารถสิไปแก้ไขมันได้แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะ ทำได้ก็คือความรักความทีต่อยี่มีให้กันมีโอกาสแบ่งปันมีโอกาสเติมเต็มความรู้สึกดีๆเติมเต็มความสุขให้กับสังคมนี่ครับสวนบักนาวด้วยครับผมมีหอดสวนบักนาวด้วยครับเด้อ อ่าผมมีสวนมะนาวด้วยครับพาเยี่ยมชมสวนมะนาวครับนี่ครับ ตัวเดี๋ยวผมจะนอกจากมะนาวลงไว้แล้วครับผมก็จะปลูกแอปเปิลออฟแอปเปิลนะฮะแอปเปิลเชอร์รี่นะฮะกล้วยปลูกกล้วยเชอร์รี่ส้มนะฮะแล้วก็ลงบาร์ <laughs> ลงบาร์ด้วยสักห้าสิบบาทเออไม่ออก ออก ออกแตงโมเลยครับทีนี้ <laughs> สวัสดีครับ ผมอยู่บ้านนาแกครับอำเภอพิบูลครับทุ่งนามือปราบครับ นี่ครับมีหอดสวนบักนาวด้วยครับบ่ธรรมดานะครับเด้อผมนี่ สระผมก็มี ทุ่งนาผมจะมีสระอยู่ประมาณห้าสระนะครับ สระหนึ่งผมจะลงปลาจระเข้หนึ่งจังปลาปลาหนึ่งปลาตะเพียนอีกสระหนึ่งเป็นปลาพันธุ์ผสมนะฮะก็นี่แหละครับ มีสวนมะนาวนะครับ ปลูกอยู่ประมาณเจ็ดร้อยต้นนะครับตอนนี้ได้กินอยู่ประมาณห้าลูกนะครับ
เจ็ดร้อยต้นกินห้าลูก
สวัสดีครับนี่บรรยากาศของ
เฮ้ยมึงเอาเอ
อ่า
บี ซี เลยบ่เฮ้ย
อ่า ลงเล่นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ฮอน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 นอนบ่หลับนอนบ่หลับ อีหยังกันครับ พัดลมยังเอาบ่อยู่ สวัสดีครับเห็นหมดครับ เห็นหมดครับอุตรดิตถ์เห็นหมดครับเอ่อ เอ่อเลี้ยงผมจะลงลงกุ้งครับลงไข่นะปลูกเหล้านะครับ ออกเสือเสือปลาอีกแล้วบัวพวกมึงนี่ก็โอ้ยพากูเดี๋ยววนวนเวียนการพนันการพนันผมไม่ถนัดสักอย่างนะครับ เออผมไม่ค่อยไม่รู้เรื่องการพนันสักเรื่องนะครับเออแต่เมื่อคืนเนี่ยบักไหนเอาซีตำกูไปเลยกูนั่มหาอยู่เลยกูบอกให้ <laughs> โอ้ยเนาะ บรรยากาศดีครับอ่าทุ่งนามือปราบนะครับนี่คือบรรยากาศของวิถีชีวิต ของคนอีสานบ้านนะครับผมนะครับเป็นหนึ่งหนึ่งเดียวที่ไม่เหมือนใครและก็ไม่มีใครเหมือนนะครับ สวัสดีครับทีมงานหลังขนส่งอุบลเห็นหมดครับเห็นหมดครับ ผมกำลังจะงูน้ำตอดแล้วครับ ผมจับปลาครับวันนี้เราจะผมจะมาจับปลานะครับ อุตรดิตถ์สวัสดีครับสวัสดีครับเห็นหมดครับ สวัสดีทุกท่านครับดอนเมียงก็เห็นนะครับธีรวิทย์ไทยคมดอนเมืองสวัสดีครับ ไม่รู้บอกคนศรีสะเกษสวัสดีครับพะเยา กันปาการประภาวินเห็นครับสวัสดีครับเ เห็นเบิร์ดครับ ก็ผมจะตอบเฉพาะสาวๆนะครับพวกมีหำมีเดือยผมไม่ตอบนะครับเออผมตอบเฉพาะสาวๆอย่างเดียวนะครับเออสวัสดีครับ <laughs> เออเออนี่ครับสวนมะนาวครับ ต้นมะนาว มะนาวนี่เป็นพันธุ์น่าจะเป็นพันธุ์เขียวเสวยนะครับ มะนาวผมพันธุ์เขียวเสวย เออแล้วก็ส่วนมะนาวอีกร่องหนึ่งจะเป็นพันธุ์อกร่องนะฮะเออครับผม <laughs> ผมนาวผมหวานเด้อจะบอกให้เอาไต้หวันเห็นครับไต้หวันเออ เดี๋ยวจักหน่อยเสียวบรรยากาศลงเล่นน้ำในสระนะครับเดี๋ยวข้าวหนึ่งนะครับเด้อ ส่งก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับเด้อครับเด้อนี่ก็คือบรรยากาศของท้องทุ่งนาบ้านครับผม อุบลราชธานีเมืองโคตรโก จังหวัดอุบล เออ ถอดยากเลยโทษนะครับถอดกางเกงแป๊บนึงครับหำมันใหญ่ครับมันก็เลยถอดยากไปหน่อย มันติดหำครับหำมันยาว ชุมพรเห็นครับสวัสดีครับสาวธนรสชุมพรครับเห็นหมดครับ อ่า มาโลดผู้ใดอยากได้บักนาวมาเอาเลยนะครับหลายครับ ปลูกพันต้นหมดนะครับเออ นั่งยองยออยู่บนต่อข้างหัวคะนา ศอกข้างเข่าเมื่อคีบกอกยา นั่นคือท่าประจำของพ่อ เครื่องแบบชาวนาเสื้อเปื้อนต้มกางเกงมอซอ ที่ห่อหุ้มหัวใจพ่อ ให้อุ่นพ่อ อ่ะไทยไอ้นะมึง จับ กล่องมันอยู่ทางผีเด้ออ่ะ อ่ะดูครับ สวัสดีครับวันนี้ครับกับบรรยากาศของวิถีชีวิต ว่างเว้นจากภารกิจ ช่วยเหลือประชาชนทำตามหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไทยไปจับโจรมาครับเมื่อกี้ไปเพิ่งไปทำคดีอยู่ที่มุกดาหารเพิ่งกลับมาตีรถเพิ่งมาเสร็จ ไปแวะกินข้าวที่อำเภอเลิงนกทาบังเอิญไม่ได้โพสต์เฟซครับพอดีกำลังอยู่ระหว่างการติดตามไล่ล่าจับกลุ่มจับกลุ่มเรียบร้อยครับบันทึกประจำวันส่ง ส่งโรงพักเลยครับเมื่อยไหล อ่ะครับผมจะหว่านแหให้ดูครับ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เรื่องเอาปลาเนี่ยเออทนถอยไปอีกให้มันเห็นมุมกว้างเออ เออ ครับพี่น้องครับมีโอกาสมาเที่ยวทุ่งนามือปราบเด้อทีน้องเด้อมวนซืนแบบบรรยากาศอีสานบ้านเฮา ไปแล้วครับแพ้ผมไปแล้ว <laughs> มันบ่ผ่านเลยครับ <laughs> เดี๋ยวถามมึงสักหน่อยครับเดี๋ยวผมเอาปลาขึ้นมาให้มึงอ่าครับจับดูบรรยากาศธรรมชาติไปเรื่อยครับว่างก็เข้ามาดูนะครับผมจะถ่ายทอดสดไปเรื่อยครับกับบรรยากาศวิถีชีวิตท้องทุ่งไลฟ์สไตล์ exclusive แบบจอนนี่มือปราบอินดี้ครับหนึ่งเดียวในประเทศไทยครับบนกับบรรยากาศชีวิตท้องทุ่งนาอีสานจังหวัดอุบลครับอ่าวิดีโอจับมาเรื่อยครับ เออ ได้ วาดไหมเดี๋ยวตอนมึงวาดไหมเด้อ พอแล้ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอ้โบแมนครับปลาคอใหญ่ พี่น้องครับมีโอกาส เกิดเป็นคนนะครับอย่าลืมรากเหง้าและเผ่าพันธุ์ของตนเองนะครับ เกิดเป็นคนภาคไหน ก็ ยังไงเราก็คนไทยด้วยกันนะครับส่วนผมจังหวัดอุบลราชธานีคือบ้านเกิดเมืองนอนนะฮะ เอากล้องลงตามแนวเห็น ครับมีโอกาสกับพยายามผมครับอุบลราชธานี จังหวัดแห่งดินแดนเห็นตะวันกรไผ่ในสยาม มีปลาคอใหญ่ครับกันโอ้ตัวใหญ่ เนี่ยครับ ครับครับกับบรรยากาศของวัฒนธรรมอีสานวิถีชีวิตของคนอีสานนะครับจังหวัดอุบลราชธานีคือแผ่นดินบ้านเกิดของผม นะฮะผมนี่ครับเกิดมาในแผ่นดินบ้านเกิดอุบลราชธานีแห่งนี้นะครับมวลเสือนโฮเซลกับบรรยากาศ วัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับวัฒนธรรมอีสานปลาคอได้ปลาคอครับ <laughs> ครับครับเบื้องปลาผม มีโอกาสมาเที่ยวครับจังหวัดอีสานผมจะไปเยี่ยมยามอยู่นะครับเอ่อผมจะไปเที่ยวมีโอกาสผมไปภารกิจจังหวัดอื่นๆก็ ชวนผมกินข้าวกินปลาหน่อยนะครับ โอ้เมื่อย กินเหล่าร้ายแล้วเมื่อย เออเมื่อย สวัสดีครับเห็นหมดครับสวัสดีครับ เออ เมื่อมองฟ้ามน คิดถึงอุบล บ้าน แฟนไม่พบหน้าซ่อนแลนบ่เห็นหน้าแฟนมาแล้ว ตั้งโดน คิดฮอดทุนหัว แม่พุ่มดอกบัว เมืองอุบล แห่เทียนพรรษา นัดเจอหน้ามน แต่สาวอุบล ก็เงียบหาย ห่างไกลขวัญอ่อน บ่าวยโสธร โศกสัน โอ้สาวแม่ดอกบัวงามความรักห่างกันพี่แสนหวั่นไหว สวนพญาแถน เสียงบั้งไฟแสนกับพี่ชาย เจ้าลืมแล้วบ่ แม่ชอบพักใส่ ความหลังบังไฟเมืองยโสธร สะพึกเที่ยวกันสงกรานต์ผ่านมา ท่าเดือและหาดสวนยาล่องเรือลำมูลชมคูนเหลืองอ่อน พาเธอเที่ยวแถมพาแต้มโขงเจียมเขื่อนสิรินธร เคยได้พาขวัญอ่อนดูโค้งสีปูนเชื่อมมูลสีคลามสวัสดีครับกับรอยยิ้มเสียและเสียงหัวเราะครับจากใจตำรวจไทยคนนี้ครับตำรวจหน่วยรบพิเศษของประเทศไทยจอนนี่กองปราบครับกับผลงานมากมายนะครับว่างจากเว้นจากภารกิจจับโจรผมก็มาค้าขายมาทำมาหากินและว่างเว้นจากการภารกิจแล้วกินผมก็ มี มีไลฟ์สไตล์แบบส่วนตัวนะครับไลฟ์สไตล์ของผมไม่มีโอกาสได้ไปเดินห้างไปเดินเที่ยวห้างหรอกครับ ผมก็อยู่กับทุ่งนา อยู่กับบ่อปลาอยู่กับต้นไม้ฮะ ไม่ได้สร้างปัญหาใครครับไม่ได้สร้างประโยชน์อย่างเดียวครับผมนี่สร้างประโยชน์ได้ได้ผมอะนะเออนี่ของจริงของจริงเออ ครับ นี่นะครับบรรยากาศของทุ่งนาครับบรรยากาศของบ่อปลาผมมีปลามากมายครับแต่ไม่รู้วันนี้ผมจะได้ปลาหรือเปล่าไม่รู้สงสัยสิได้ได้ปลาคอปลาคอใหญ่นี่แหละครับปลาคอใหญ่ เดือนหกฝนตกใหม่ๆปลาคอใหญ่คิดหอดปลาเข่ง เจ้าไปอยู่ไสนอได้ยินบ่จะห้องเป่งเป่งเพื่อปล่อยให้ปลาคอใหญ่วังเวง <laughs> ครับเดี๋ยวเมื่อนี่เดี๋ยวเขาจะมาชนแก้วงูน้ำต่อด้วยกันอีกทีนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปลงเอาหาปลาก่อนครับยังไม่ได้ปลาสักตัวเลยนะฮะมัวแต่มาเป็นบ้าเป็นบอกับแฟนคลับอะไรไม่รู้เน็ตไอดอลคนอื่นเขามีแต่แบบนัดแต่ นั่นทำไมเน็ตไอดอลเอ่อ เอฟ ซี ผมมีแต่บ้าๆบอๆ สวัสดีครับ
แม่นดอกป่ามึงกินเว้ย
เสียงดีปันนี่นะผมนี่นะเสียงดีแบบนี้นะจริงๆแล้วน่าจะไปต่อยมวยหรือเปล่า <laughs> อ่าครับขอบคุณนะครับเป็นกำลังใจให้กับคนไทยทั้งประเทศครับเป็นกำลังใจให้ครับกับสีสันและรอยยิ้มที่ผมส่งให้กับทุกท่านนะฮะนี่ก็คือความสุขกับรอยยิ้มที่ในอีกหนึ่งหน้าที่หนึ่งที่ผมมอบให้กับประชาชนชาวไทยครับหนึ่งแหละผมไม่ได้ทำให้พวกคุณเดือดร้อน นะครับผมไม่ไปเอาเปรียบพวกคุณไม่ได้ไปรีดไถพวกคุณไปเบียดบังหรือข่มขู่ขู่เข็นพวกคุณนะครับผมมีแต่ให้รอยยิ้มให้เสียงหัวเราะให้ สิ่งดีงามเป็นประโยชน์ข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิตนะฮะนี่ครับผมไม่มีโอกาสที่จะไปเดิน กินที่ท้องหรูเดินห้องเดินห้างครับผมอยู่กับทุ่งนาของผมนะฮะทุ่งนาโล่งกว้างของผมผมมีความสุขแบบไลฟ์สไตล์ของผมครับสร้างประโยชน์ได้ครับไม่เคยสร้างปัญหาให้ใครครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับเดี๋ยวผมโดดน้ำให้ดูครับ วิ เลย มุมขวา